สวัสดีค่ะ JK โน พามาชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ พร้อมอยู่เลยค่ะ และยังมีสวนผลไม้นะคะ เป็นสวนผสมพร้อมสำหรับการเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ด้วยนะคะ ทำเลดีค่ะ สามารถเปิดร้านค้าหน้าบ้านได้เลยนะคะ เพราะว่าอยู่ติดกับถนนใหญ่ค่ะ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะคะ บรรยากาศดีค่ะ ไว้พักผ่อนก็ได้นะคะ ด้านหน้าก็สามารถที่จะประกอบกิจการค้าขายได้ด้วยนะคะ ทำเลดีๆ อยู่บนพื้นที่สองไร่นะคะ บนพื้นที่มีบ้านหนึ่งหลังค่ะ หลังใหญ่ๆเลยนะคะ สามารถอยู่อาศัยกันได้สบายๆ พร้อมกับมีต้นทุเรียน ยี่สิบห้า ต้นให้ผลผลิตแล้ว สิบ ต้นนะคะ มีมังคุด ยี่สิบแปด ต้นให้ผลผลิตแล้ว มีรองกอง เงาะ มะม่วง มีบ่อบาดาลด้วยค่ะ มีน้ำประปาพร้อมนะคะ ทำเลดีๆ อยู่ติดถนนใหญ่ เส้นหนองขอนหนองบัวค่ะ สวนค่อนข้างเป็นระเบียบนะคะ ร่มรื่น สวยนะคะ อยู่ในเขตของชุมชนด้วย พื้นที่ก็กว้าง ราคา หกล้านห้าแสนบาท พื้นที่สองไร่บ้านหนึ่งหลังนะคะ ท่านใดสนใจสามารถเจรจาต่อรองได้นะคะ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีค่ะ ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือต้องการไปชมพื้นที่จริงนะคะ ท่านสามารถติดต่อโทรคุยกับผู้ขายตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ JK โน ใส่ไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งรายละเอียดและช่องทางการติดต่อเลยค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ JK โน ต้องลาไปก่อน ก่อนจากการฝากกดไลค์กดติดตาม JK โน ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ